เฉียวไปเฉียวมา
เอ้ยโดนโดนครับโอ้โหโดนครับโดน โดนครับงัดครับ มาแล้วครับมาแล้วโอ้ย
อุ้ยหางหนูครับหางหนู Shekary ครับ
ตึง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  หางหนูทำงานครับโอ้ยโอ้ยสีขนเกาะใสสวย โอ้โห ใสตึงๆครับสุดยอดไปเลยครับ
หางหนู Shekary ครับผม อย่างเดือดครับ
สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย มาแล้วครับน้าแบงค์มาแล้วครับ โอ้สุดยอดไปเลยทำไมน้ำหมันยังครับ ว้าว หางหนู Shekary ทำงานอีกแล้วนะสีขนเกาะ โอ้โห บิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มสุดยอดไปเลยครับ ครับโอ้โห สุดยอดไปเลย
โอ้โหอย่างตึง
อย่างตึงอะครับ
อีซี่ฮับ เดี๋ยวพี่ลัดไปตก